สมาคม BlueCarbon Society มูลนิธิ TerraCycle Global และมูลนิธิ TerraCycle ไทย ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ในโครงการพัฒนาการบริหารจัดการขยะในคลองลาดพร้าว เพื่อลดมลพิษจากขยะพลาสติกในทะเล สร้างแรงบันดาลใจและเป็นต้นแบบให้กับคลองอื่นๆ ข้อตกลงมีระยะเวลา 3 ปี โดยทางมูลนิธิ TerraCycle ไทยจะดูแลเรื่องการดักขยะพลาสติกออกจากคลองลาดพร้าว แล้วนำขยะมาคัดแยกและรีไซเคิล เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ใหม่ที่จะเกิดจากงานวิจัยและนวัตกรรม เช่นบรรจุภัณฑ์ วัสดุก่อสร้าง และทางสมาคม BlueCarbon Society จะดูแลในด้านการหานวัตกรรมใหม่ๆ มาจัดการกับขยะที่ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ พร้อมกับพัฒนาองค์ความรู้ด้านบริหารจัดการขยะในชุมชน วิจัยและพัฒนาด้านการจัดการขยะในคลอง และต่อยอดไปสู่การพัฒนาระบบการจัดการขยะอย่างยั่งยืนในระดับภูมิภาค